ที่มีอิสระในชีวิตที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ที่จะอยู่ไปเที่ยวก็ได้ที่จะอะไรก็ได้คือคนเราอะชีวิตมันยังต้องการอิสระขนาดนั้นนะเราลองมาดูจิตเราบ้างว่าจริงๆแล้วว่านิพพานคืออะไรคือเหมือนทำไมหนูต้องถามว่านิพพานคืออะไรคือแบบคือบางครั้งมันควรจะรู้นะคะเพราะว่าเราทำกันอยู่ทุกวันนี้เหมือนพระพุทธเจ้าบอกข้อ6ตั้งเป้าหมายในชีวิตอะไรเงี้ยมงคลชีวิตข้อที่6ถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าจะทำทำไมหนูก็ไปหาคำตอบนิพพานคืออะไรก็มีคนเถียงกันอัตตาอนัตตานั่นคือฉันบอกฉันไม่อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจน คืออิสรภาพแห่งจิตนี่แบบคือชีวิตเราต้องการอิสรภาพแห่งชีวิต จิตมันก็ต้องการอิสรภาพแห่งจิตเหมือนกันอิสรภาพแห่งจิตคือลองคิดดูว่าจิตอะมันไม่เคยเห็นเหมือนกันนะจิตที่มันจะต้องแบบ ไปหาตามเวทนาต่างๆเดี๋ยวโลภะไปบ้างดึงมันไปบ้างโมหะดึงมันไปบ้างทุกสิ่งทุกอย่างดึงไอ้จิตที่มันเป็นพุทธะของเราอะ แก่นแท้ของเราไปหมดแล้วมันจะมีความสุขขนาดไหนถ้ามันเกิดอิสระแล้วเตะไอ้พวกเนี้ยออกไปได้ทั้งหมดแล้วมันเกิดแบบเกิดอิสรภาพทางจิตเขาเลยบอกว่านิพพานคือบรมสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบจินตนาการแม้จะจินตนาการด้วยความคิดไม่ใช่ญาณเพราะว่าญาณยังสร้างไม่ได้แต่ว่าเราก็เลยแบบโอ้โหมันคงจะแบบโคตรจะสุขเลยนะขณะชีวิตที่มีอิสระมันยังมีความสุขแต่ว่าอิสระภาพของชีวิตเนี่ยมันก็ไม่พ้นกฎไตรลักษณ์วันหนึ่งคุณก็ต้องคืนให้ธรรมชาติทั้งหมด ต่อให้คุณจะแบบเกิดมารวยล้นฟ้าเกิดมามีเวลาคุณเป็นบิลเกตคุณเป็นอะไรวันหนึ่งคุณก็หนีความตายไม่พ้นมันไม่พ้นคือมันไม่พ้นจริงๆอะแต่ว่าอิสรภาพทางจิตอะมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเกิดเราได้ไปสัมผัสตรงนั้นมันคงจะเป็นแบบสุดยอดที่สุดในอะไรก็ไม่รู้แล้วมันเป็นแบบเราก็เลย เหมือนแบบต้องหาคำตอบในจิตแล้วค่ะว่าหนูจะแบบหาหนทางไงหนูก็พยายามดิ้นศึกษาอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะก็เลยมาเจอหนังสือพระเขมานันทะเจอสายหลวงพ่อเทียนแล้วก็เจอพระมหาดิเรกอะค่ะเป็นกัลยาณมิตร
สาธุ ให้เวลานะเพราะว่า ก็ วันนั้นที่ไปสวนโมกเขาก็มาสมัครมาที่นี่เป็นคนแรกวันต่อมาพ่อเขาตามมาว่า พ่อเป็นนายตำรวจอยู่ที่สถานีอะไรนะ
ที่ภาษีเจริญค่ะ
ภาษีเจริญนะ
ใช่ค่ะ
เป็น พันตำรวจเอกนะอยู่ที่นั่นก็เลยว่าเอ๊ะเขา เป็นนักศึกษาเราเรียนอยู่ทำไมสนใจตรงนี้เราก็แปลกใจก็เลยถามไปถามมาสนใจตรงนี้มานานอยู่ป่ายิ่งกว่าพระอีกนะพระไม่ได้ไปทุกเดือนใช่ไหมที่ไปเป็นปีอ่ะเราไปอยู่ป่าช้าแล้วพระ น้อย